เนี่ยแม่เค้กอะ
ว่าไงมั่ง
เพื่อนหนูมันขายเค้ก
ทำไม
เออมันก็น่ารักไป
ทำไม
มันช่วยมันซื้อไหม
โอ้ยไม่เอาหรอกเค้กอะไรก็ไม่รู้ ไม่น่ากิน
ไม่มันก็น่ารักด
ช่วยทำไม
ี ก็มันขายเค้กมันเพิ่งเปิดร้านใหม่
เอาหรอก
เนี่ยเอาไหน
ต้องสั่งมาหรอกไม่เอาหรอก
เอาอยู่หนูซื้อให้
แก้วมาไหม
เอาอันอันนี้อ่ะ
เค้กน่ากลัวยัง
เอ้ยแต่อันนี้ก็น่ารักนะ เอลซ่า
เนยอะไรวะ
มีแบบนี้ด้วย มีเยลลี่ไอหวายกินได้นะเนี่ย
มันอยู่ไหน
อยู่เสาให้เอง
มันมาส่งเองใช่ไหม
เออเอาไหมอันเนี้ย
เท่าไหร่วะ
เอาอันนี้ไหม
ไม่รู้น่ากลัวได้ล่ะ ใครเป็นคนวาดอะ
มันทำเองมันเพิ่งเปิดร้านใหม่
เราทำไมทำเป็นเราทำไมทำเป็น
เพิ่ง เพิ่งเนี่ย
ทำไม วาดเป็นคนหรือไม่ใช่
เค้กมันเค้กมันปั้นเอา มันเป็น
เอาเลยปั่น
ไม่รู้แป้งอะไรของมันกินได้ดิ
อะไรกินได้ไหมนะ ทำน่ากลัวแท้ไม่น่าเคี้ยวเลย
อันนี้อ่ะ
ไม่รู้
อันนี้เหรอเอาอันนี้ไหม
เค้กอะไรไม่น่ากลัวยังไงมันก็เหมือนก้อนขี้เลย ว่าทำขี้แน่เลยใช่ไหม
ไม่รู้มันบอกว่าโดนัท
โดนัทอะไรเป็นงั้นเหมือนก้อนขี้อ่ะ
เฮ้ยแต่มันก็พยายามนะมันขยันดีนี่
เหมือนขี้คนเลย
เค้กพระบิดา
อืม ขี้เกียจว่ะ
เอาอันนี้ไหมล่ะ
เออ เฮ้อ จ้วก
เดี๋ยวเอาเลือกเอาอย่างหนึ่ง
จะเลือกมันก็เลือกดิ
แม่เลือกเองแม่เป็นเจ้าของวันเกิดอะอย่างหนึ่ง
เอาตัวเองก็ต้องเลือกมาให้ดิไม่ใช่เป็นคนซื้อนี่
เอามาให้เลือกเนี่ยอย่างหนึ่งอันนี้เหรอ เอาตัวนี้ไหม
แล้วแต่ อะไรเม็ด
หนึ่ง เดี๋ยวอันนี้ก็น่ารักนะตลกแปลกดี
สั่งมาไม่ให้เปลืองเงินเค้กอะไรที่น่ากลัวอย่างกินไม่ลงหรอกเหมือนกันขี้ แล้วก็มีโถส้วมด้วยเค้กอะ
แต่หนูว่าแม่น่าจะชอบตัวเนี้ยเอลซ่า เอาอันเนี้ยเหรอ
แล้วแต่อะ
แม่ชอบอันนี้สุดแล้ว เอาสรุปเอาเอลซ่า
แล้วฉันเลือกอะไรได้ไหม
บอกมันว่าอะไร
อะไรไม่บอกไหม
เอาก็ให้กำลังใจมันหน่อยดิมันบอกว่ามีแต่คนด่าเค้กมัน
ไม่ มาด่าไหมอ่ะ
มันบอกเค้กมันไม่สวยมันบอกมันอุตส่าห์ตั้งใจทำ แล้วแม่จะบอกมันว่าอะไร
มันก็น่ารักดี
แล้ว
ตลกดี แม่บอกน่ารักดีเขาสั่งเอลซ่าวันเกิด
อ่ะเดี๋ยวหนูจะอัดวิดีโอแม่ไปบอกมันดิ
อ๋อไปอัดทำไมอ่ะ
อัดให้มันฟังมันจะได้ชื่นใจอ่ะบอกมันดิ
อะไรวะ บอกว่าไง
บอกว่าอะไร
เค้กก็มันน่ารักดีอะ
น่ารักจริงไหม
น่ารักจริง
แล้วถ้าอ่ะไม่อัดละเลิกอัดละ มันเป็นยังไง แม่ว่าเค้กมันเป็นยังไง
เฮ้ยถามทำไมนะ
เอาดิอันนี้เลิกอัดแล้ว
ไม่เชื่อหรอก
แม่ว่ามันจะเป็นยังไง
มึงยังอ่านอยู่มึงหลอกกู